Seed Nationwide. Seed Chart Top 20.
โดยโค้กเปิดความสุขให้ชีวิตเปิดโค้ก
ดีเจอ้น The Barrier เผ่าพันธุ์นักล่าผู้ฝ่าทุกขวากหนามจนค้นพบพลังแห่งการปัดป้อง ดีเจบาร์ The Beats ผู้รอบรู้ทุกจังหวะดนตรีทั้งฮิปฮอป ป๊อป ร็อก น็อก นั่ง แม้กระทั่ง จังหวะหัวใจคุณ
เราทุกคนมีพลังพิเศษในตัวเอง แค่ต้องค้นให้พบ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับผมนะฮะในคืนวันอาทิตย์ที่โอ้โหฝนตกเปาะแปะโปรยปลายนะครับ
โอ้โหแม่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันนะฮะที่ฝนตกหนักเหมือนกัน
ครับ
นะครับยังไงก็ ดูแลสุขภาพด้วยละกันนะฮะช่วงนี้หลายคนคาดว่าน่าจะอยู่ในช่วงปลายเดือนคงกำลังฟิตในการทำมาหากิน
ครับผม เออ
แต่ว่าอากาศสุขภาพอย่างนี้มันไม่ค่อยอำนวยนะฮะยังไงก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ
ใช่แล้วนะครับ ครับผมนะฮะสวัสดีครับผมดีเจบาร์กฤษพงศ์นพคุณนะครับ
ครับผมสวัสดีครับผมดีเจอ้นอัตพงศ์อัตกิกุลครับ
สวัสดีนะฮะ ขอต้อนรับเข้าสู่
เนี่ย
Seed Chart Top 20 ครับกับการอัปเดต 20 อันดับนะฮะของเพลงของคลื่น Seed ของเรานะครับจากการโหวตจากคนทั่วทั้งประเทศเลย
ครับผม เมื่อประมาณไม่ใช่เมื่อประมาณพูดซะนาน
ครับ
เมื่อวานนี้เองฮะผมได้มีโอกาสไป
ครับ
Seed โชว์
อ่า
นะฮะที่จังหวัดปราจีนบุรีนะฮะแล้วก็มีหนึ่งศิลปินที่ไปกับเราด้วยนะครับที่มีโอกาสได้ลุ้นเหมือนกันนะฮะกับบน
อืม ครับ อ๋อ
Seed Chart Top 20 ของเรา
ครับ
นะครับก็คือ คราวที่แล้วนี่เขาอยู่อันดับที่2
อืม
น่าสนใจทีเดียวนะฮะ
วันนี้น่าจับตาดูนะครับแต่ว่ามาเริ่มต้นที่อันดับที่
กับรูม 39
20 กันเลยดีกว่านะครับ
ครับผม
อันดับที่ 20 นะครับ เป็น Seed New Entry นะครับผมนะต้องขอบอกนะว่ามีแบบว่า
อืม
Seed New Entry เนี่ยรวมกันแบบว่าติดๆกันเลย
ครับ อ่า
นะครับ 20 Seed New Entry นะครับ เป็นซิงเกิลใหม่ล่าสุดครับของลุลากับฉันจะกอดนั่นเองนะฮะ
อืม ครับผมเป็นซิงเกิลที่2แล้วนะฮะจากอัลบั้ม Spring ของเขานะครับยังไงก็ลองติดตามดูเพราะว่าเพลงก็จะออกแนวหวานเหมือนเดิมเลยเหมือนซิงเกิลแรกที่ปล่อยออกมานะครับ MV ก็น่าจะได้ติดตามกันเร็วๆนี้นะครับ
ครับผม ถูกต้องนะครับ เพลงนี้กระแสดีฮะ
อันดับที่19นะฮะนี่เป็น Seed New Entry เช่นกันนะฮะโอ้โหนี้เลิศมากนะครับจากหนุ่มพีทพลนะฮะแค่อิจฉานั่นเอง
ครับ แค่อิจฉา
แค่อิจฉา โอ้โห
ยิงเราเนี่ยแหละ
ชีวิต <laughs> โอ้
<laughs> นะฮะ มิวสิกวิดีโอนี่กำกับโดยคุณบอมนะฮะคุณบอมโทนวนิกนะฮะ
เอ อ
คุณบอมคลื่นเม็ดนี่เอง
ผมอยากจะรู้ว่าใครแต่งหน้านั่นเองนะฮะ
โอ้ยคงไม่ใช่ของเขาแต่งกันเองป่ะฮะ
ดูโอ้โหแต่งกันได้เลิศเหลือเกินนะฮะ
นะฮะมีเพื่อนๆของเขาก๊วนของเขาเนี่ยมาร่วมแจมกันเต็มเลยนะฮะแล้วก็เพลงเนี่ยจะพูดถึงเหมือนกับแบบว่าเวลาคนเขาไม่มีเหมือนอย่างเราอ่ะเขาก็เลยได้แต่อิจฉานั่นเองนะฮะก็
อืม ครับผม เออ นั่นสินะฮะ
ก็เป็นคติข้อคิดที่ถูกต้อง
แต่ความรู้สึกคำว่าอิจฉาของเขาเนี่ยมันก้องมากเลย
ทำไมครับ
แค่อิจฉา
ร้องได้ดีมาก ดีแล้วที่เคยประกวดชิงช้าสวรรค์นะฮะอ้น
เออ ไม่ใช่ แม
อันดับ่ที่ 18 ครับขึ้นมาจาก 20 นะครับผมนะฮะจากที่คราวที่แล้วเนี่ยนะฮะโอ้โหเข้ามาใน
ครับ
Seed Chart ของเรานะฮะแล้วก็ถือว่าเป็นหนึ่งเพลงที่เป็นMusic Rec So Seed ด้วย
เรโซซีด้วย
กับ Psy Hit the Road นั่นเองนะฮะนี้
โอ้โหอันนี้ขอตบมือให้เลยนะฮะไม่ธรรมดาทีเดียวนะครับเพราะว่ามีคนขอมาเยอะจริงๆเยอะมากเลยนะครับ
เยอะมาก นะฮะกับกระแสของ SMS ที่ขอเข้ามานะครับผมนะฮะตาม
ครับ
ช่องทางต่างๆของเรานะฮะก็ถือว่าน่าจับตามองกับเพลงนี้เพลงจะออกแนว
ฮะ คือ
Rock and Roll หน่อย
ลองเช็คดูก็จะมีคำว่า hit the road เต็มเลย
ทำไมครับ
นะฮะก็ตอนแรกเปิดมาก็นึกว่าเฮ้ยมีปัญหาอุบัติเหตุหรือเปล่า
ไม่ใช่
ส่งมาเต็มเลย
<laughs>
นะฮะก็เลยตกใจพอดูโอ้โหคนขอมาเยอะจริงๆนะครับยังไงเราก็ต้องจัดให้เลยนะครับ
ครับผมนะฮะ นะฮะแล้วก็อันดับที่ 17 นะฮะสำหรับเบรกนี้เป็น Seed New Entry เช่นกันนะครับผมนะฮะซิงเกิลใหม่ครับของนทพนายังกูลนะฮะกับเธอคิดยังไงกันครับ
ครับผม ครับผมก็จะบอกง่ายๆเลยว่าเราชอบเธอแหละ
นั่นไงนะฮะก็น้องนทนี่ก็ยังคงสไตล์เหมือนเดิมคือเป็นเพลงแบบว่ากึ่ง
อ่า
bossa กึ่งแจ๊สนิดๆคือมีความเป็น
เออ
easy listening แล้วก็มีความน่ารักของเขานี่แหละ
ครับผม ครับผมนะฮะยังไงก็ลองไปฟัง4เพลงนี้กันเลยครับ
นะฮะเป็นสไตล์เขา เอาละครับผมมาต่อกันเลยดีกว่านะฮะ
เอาละครับ กับอันดับที่ 16 นั่นเองนะฮะนี้สูงสุดเลยประจำสัปดาห์นี้นะครับเป็น Seed New Entry นะฮะเอ๊ะเอ๊ะ So Cool นั่นเองครับ
นะพระเจ้าโจ๊กนั่นเองนะฮะกับเพลงที่มาในสไตล์ร็อกนะฮะผสมความหนักของ
เออ
rock and roll และยังมี
ครับ
sound นะฮะแบบสไตล์อิเล็กทรอนิกส์ dubstep เข้ามาด้วยนะครับผมว่า
น่าสนใจทีเดียว
So Cool นี่สนุกกับการทดลอง
ครับ
สนุกกับความเป็นแบบว่าก้าวไปอีกสู่ขั้นหนึ่งของวงร็อกที่อยู่มานาน
ไปมาหมดแล้วนะ แบบทั้งพ็อปธรรมดาไปถึงลูกทุ่งก็มาแล้ว
โจ๊ะโจ๊ะก็มา
โอ้โห
ตอนนี้ก้าวสู่ความเป็น dubstep นะฮะจะเป็นยังไงเดี๋ยวรอติดตามฟังแล้วกันนะครับ
ครับ อาจจะมีฮิปฮอปเร็วนี้นะครับ
อยากกันนั้นเลย 15 ครับขึ้นมาจาก 17 นะครับผมนั่นก็คือเช้าของ
ฮะ
Scrub นั่นเองนะฮะซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะครับแล้วก็ถือว่าเป็น1ซิงเกิลนะฮะให้คนหายคิดถึงแล้วก็เตรียมพร้อมกับคอนเสิร์ตที่จะมาถึงด้วยนะครับ
ถูกต้องนะครับมาต่อกันเลยกับอันดับที่ 14 นะฮะอันนี้หล่นลงมาเยอะมากเลยทีเดียวนะครับจากอันดับที่ 6 นะครับแต่ว่าอยู่กับเรามานานถึง 6 สัปดาห์ด้วยกันนะฮะ
ครับ
อาการรักจากยาย่าอุรัสยานะครับเป็นเพลงประกอบ ละครธรณีนี่นี้ใครของครับ
ถูกต้องนะครับผมนะฮะถึงแม้ว่าละครจะจบไปแล้วนะฮะแต่ว่ากระแสของคนที่ยังขอมาเนี่ยก็ยังเยอะอยู่นะฮะแต่ว่าก็ต้องมีน้อยลงบ้างนะฮะตามแบบว่าระยะเวลานะฮะแต่ว่าก็ยังโอเคอยู่นะฮะยังอยู่ในชาร์ตของเรานะครับ
ครับ ตามเวลา ครับผม ครับผม
อันดับที่ 13 ครับขึ้นจาก 15 นะฮะซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะฮะเมื่อกี้นี้เพิ่งเห็นว่าเขาไปร่วมงานแต่งงานของพี่ปิ๊ดบอดี้สแลมด้วย
ถูกต้อง
พี่บีพีรพัฒน์นั่นเองกับซิงเกิลที่ชื่อว่าอันตรายครับ
เอาละฮะตอนนี้มาถึง2อันดับสุดท้ายของชั่วโมงนี้แล้วนะครับมาเริ่มกันเลยนะฮะกับอันดับที่12นะฮะอันนี้ขึ้นมาจากอันดับที่18นะครับถือว่าเยอะทีเดียวนะฮะ
ครับ
กับรักน้ำเน่าจากพี่เต็นธีรภักดิ์ครับ
โอเคเลยนะครับแล้วก็อันดับที่ 11 นะครับอันนี้ก็ขึ้นมาเหมือนกันจากอันดับที่ 13 อยู่มาแล้ว 1 สัปดาห์ซิงเกิลเพลงเร็วนะฮะจากน้องน้ำชา featuring กับ2แรปเปอร์ Southside นั่นเองกับ Fine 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 นั่นเองครับ
ครับผมส่วนชั่วโมงหน้านะฮะเดี๋ยวเราจะมาลุ้นอันดับ top 10 กันฮะของพวกเรา2คนนะฮะดีเจอ้นแล้วก็
ดีเจบาร์ครับ
ดีเจอ้น The Barrier เผ่าพันธุ์นักล่าผู้ฝ่าทุกขวากหนามจนค้นพบพลังแห่งการปัดป้อง ดีเจบาร์ The Beats ผู้รอบรู้ทุกจังหวะดนตรีทั้งฮิปฮอป ป๊อป ร็อก น็อก นั่งแม้กระทั่ง จังหวะหัวใจคุณ
เราทุกคนมีพลังพิเศษในตัวเอง แค่ต้องค้นให้พบ
Top 10 of the Week.
มาถึง Top 10 กันแล้วนะครับผมกับการรายงานชาร์ต Seed Chart Top 20 นะฮะกับดีเจบาร์และก็ดีเจอ้นนั่นเองครับ
ครับผมนะฮะใกล้ขึ้นมาเต็มทีแล้วนะครับมาเริ่มกันเลยดีกว่า
ครับ
นะฮะเพราะว่าเมื่อกี้ผมเพิ่งดูคลิปสดๆเลย
อะไรฮะ
นะฮะกับกังนัมสไตล์
จากทรายนั่นเองนะครับผมหรือว่าปาร์คเจซังนะฮะ
<laughs> นะฮะ อืม
เป็นยังไงบ้างได้ข่าวว่าฝึกซ้อมเพื่อไปกังนัมสไตล์ที่ปราจีนบุรี้
โอ ปวดเข่า
เฮ้ย
ไอ้ท่าเยอะมากขยมจนเข่าจะโอ้โหม่วงแล้วเนี่ยฮะ
เอาเหรอ ไว้ถ่ายทอดวิชามาสอนเราบ้าง
เออชอบชอบ
เผื่อเราจะแบบยืนโบกแท็กซี่แล้วเขาจะบอกส่งรถแล้วผมจะแบบโอปปะกังนัมสไตล์
เออนะฮะเขาบอกอะไรของ
นะฮะ <laughs>
<laughs> แล้วเหยียบหายเลยนะฮะ
ครับผมนะฮะอันดับที่10ของเรานะครับกังนัมสไตล์นะฮะโอ้โหนะถือว่าขึ้นมาได้เรื่อยๆแล้วก็ค่อนข้างสูงเหมือนกันนะฮะสำหรับเพลงเคป๊อปนะฮะแต่ว่าอันนี้เนี่ยโอ้โหกระแสมาแรงจริงๆนะครับผมนะ
ฮะ อืม อ่า มีคนเอาไปอะไร cover ใหม่ โอ้โห มีการเต้นท่าเต้นตามลง YouTube กันเต็มเลย
ใช่
แม้แต่คนนี้เลยฮะ Nelly Furtado ก็ไม่เว้นนะฮะก็มาเต้นบนเวทีของเขาเลย
ครับ ถูกต้องนะครับผมนะฮะจริงๆแล้วถ้าใครแบบว่าดูไอ้พวกคลิปเลียนแบบแรกๆเนี่ยเกาหลีมาก่อน
ครับ เออใช่
จะมีแบบโอปป้าฮงเดสไตล์
อ่านะฮะจะมี
อะไรอย่างเงี้ยแบบเป็นอีกเมืองนึงอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออนะครับ
นะฮะก็ฮาๆพอๆกันนะครับ
อยากให้มีแบบ โอปป่ะสงขลาสไตล์โอปป่ะ
สังคังสไตล์
เออ อะไรเงี้ย
นะฮะ
ที่มันเป็นภาษาไทยบ้างเอออาจจะเป็นจังหวัดอื่นมาใส่
<laughs> คิดอยู่เหมือนกันนะแต่
น่าจะสนใจดี
คิดดูก่อน
คงยอดวิวไม่น่าจะเยอะ
300
<laughs> เออนะฮะ
นะฮะคราวนี้มาที่อันดับที่9ครับเพลงจากพี่กฤษพรรณนานะฮะกับฟ้าฝนคนเหงานะครับผมนะอันนี้ขยับขึ้นมาจากอันดับที่10นั่นเองนะฮะได้อยู่มา 4สัปดาห์แล้วครับ
ครับ อืม ครับ ครับผมนะฮะเพลงนี้ถือว่าปล่อยมานานแล้วเหมือนกันนะฮะ แต่ว่าเห็นเขากำลังมี
ฮะ
plan เรื่องซิงเกิลที่2นะครับ ยังไงรอติดตามดู คาดว่าน่าจะเร็วนี้อย่างแน่นอนนะครับ ต่อกันเลยนะฮะกับอันดับที่8นะครับ อันนี้ขึ้นมาจากอันดับที่12นะครับ พักผ่อนไม่เพียงพอจาก No More Tears ครับ
ครับผมนะฮะไปฟังกันเลยครับกับ3อันดับนี้ครับกลับมารายงานกันต่อนะครับตอนนี้นะฮะเข้าใกล้อันดับ1ขึ้นมาเรื่อยๆแล้วครับ
นะครับ มาต่อกันเลยนะฮะกับอันดับที่7 7
7ก็พอเป็นเพลงเจเจตรินเหรอ
7นะฮะแต่สาวๆคงจะเจ็บกันหน่อยนะฮะ เพราะว่านี้หล่นลงมาแล้วนะครับ
นะฮะ
ตอนนี้ จากอันดับที่ 3 หล่นลงมาถึง 7 เลยนะครับให้รักมันโตในใจนะฮะจากณเดชน์คุกิมิยะนั่นเองนะครับ
ครับผม ใช่แล้วนะครับเคยอยู่อันดับ 1-2 สัปดาห์นะครับแล้วก็อย่างที่เราบอกแหละนะฮะละครเนี่ยมันก็จบไปหลายอาทิตย์แล้วเหมือนกันนะ
โอ้โห นานนานเลย
เป็นเดือนแล้วเหมือนกันแต่ว่าด้วยความที่กระแสนะฮะก็ยังขอมามากอยู่เลยยังคงสามารถรักษาอันดับนะฮะใน
สักพักหนึ่งเลย ครับ
Seed Chart ของเราได้รวมไปถึงเพลงของยาย่าเหมือนกัน
ถูกต้องนะฮะ
นะครับถ้าพูดถึงละครตอนนี้ก็มี
ก็มี
รักเกิดในตลาดสดใช่ไหม
ครับผม
มาริโอมาเลอร์
กับมากกี้
นะฮะหรือว่าถ้าเป็นของโมเดิร์นไนน์ของเราก็มีสาวน้อยซึ่งตอนนี้ก็
นะฮะ
on air ใกล้จบอยู่นั่นเอง
โอ้โห ครับผมยังไงติดตามกันได้ละกันนะฮะ
ครับ
อ่ะมาถึงอันดับที่ 6 เลยดีกว่านะครับอันนี้เป็นหนึ่งผลงานเพลงนะฮะเป็นเพลงประกอบภาพยนตร์ด้วยนะครับขึ้นวันเสาร์ถึงเช้าวันจันทร์นะฮะพอ Slot Machine เฮ้ยเก่งอะทำได้ไงอะ
ชาติที่แล้วเป็นสุนัขฮะ
เฮ้ยนะฮะของ Slot Machine นั่นเอง
นะครับ
นะครับ
แล้วก็มาถึงอันดับที่5นะครับผมนะฮะ5นี่ต้องรายงานไหมฮะ
ต้องสิครับ
ต้องนะฮะ อันดับที่5คงที่นะครับผมและอยู่มา3สัปดาห์กับทุกเมื่อเพื่อเธอของพี่ตู่ภพธรครับ
โอ้โห ฮะ
นะฮะคุณพี่ชายสุดหล่อของเรานะครับ
ซิงเกิลใหม่ด้วยนะครับเพลงนี้ไม่ธรรมดาทีเดียวนะครับมาต่อกันเลยกับอันดับที่4นะฮะอันนี้ขึ้นมาจากอันดับที่11นะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับไม่รักไม่ต้องจากนิวจิ๋วครับ
ตอนนี้นะครับมาถึงจุดไคลแม็กซ์แล้วนะครับผมกับ3อันดับสุดท้ายนะครับประจำสัปดาห์นี้ของเรานะครับ
ครับผม เริ่มกันเลยแล้วกันนะฮะกับอันดับที่3นะฮะอันนี้ขึ้นมาจากอันดับที่9เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับกับจำดังปันกร featuring กับ Tattoo Color นั่นเองครับ
ใช่แล้วนะครับเป็นศิลปินที่เพิ่งไป Seed Show กับเรานะครับที่จังหวัดปราจีนบุรีเมื่อวานนี้ด้วยใช่ไหมฮะ
โอ้โห ใช่ครับ
เป็นไงบ้างครับ
ชอบมากเลยนะฮะสังเกตได้ว่าการแต่งตัวของพี่ดังในอัลบั้มนี้นะฮะฟานิสต้า
ครับ
จะมีความเป็นสปอร์ตมากขึ้น
อ๋อเหรอ
นะฮะจะแต่งเหมือนชุดวอร์มเลย
เหมือน The Rich Man Toy หรือเปล่า
เอ้ยผมไม่
ที่แบบเอามาผสมกัน
อันมีช่วงนึงเขาเคยใส่ใช่ไหม
อ๋อเหรอ
นะฮะแต่อันนี้เป็นวอร์มแบบวอร์มเลยเป็นสีดำนะฮะแล้วเวลาท่าเต้นเขาอ่ะมีเซอร์ไพรส์ครับมีการหกสูงบนเวทีด้วยเอ้ยไม่หกสูงดิเขาเรียกอะไรนะไอเนี่ย
ครับ โอ้โห อะไรครับตีลังกาสะพานโค้ง
ไอ สะพานโค้งไปหกสูง ผมขอโทษแทนพี่ดังด้วย
คุณเคยเรียนพละหรือ คุณเคยเรียนพละหรือเปล่าครับคุณอ้นฮะ
<laughs>
นะครับผมนะฮะก็ขึ้นมานะฮะอยู่ถึงอันดับ3แล้วนะครับถูกต้องแล้วนะครับ
ฮะ ผมมั่นใจอย่างหนึ่งนะฮะว่าคนหลายคนเวลาดูพี่ดังบนเวที มีคนหนึ่งที่ซีนเด่นมาก
ครับ
แดนเซอร์เขา
อ๋อเหรอ
โอ้เต้นอะเต้นแบบประมาณว่า
คุณแอบ ชอบแดนเซอร์เขาหรือเปล่าอ้น
เอ้ยผมเอ้ยข้างล่างเขามองกันเต็มเขาพูดกัน
อ๋อ
เต้นประมาณว่าจ้าง100ประมาณว่าเต้นมาหมื่นเนี่ย
เฮ้ยมันต้องเต็มที่อยู่แล้วนะฮะเพราะว่า
เล่นใหญ่มากเลย
หลายเพลงที่เขามีเนี่ยเขาจะมีแบบว่า
ครับ
MV หรือว่าการเต้นอะไรเงี้ยที่แบบว่าโดดเด่น
แต่อย่างหนึ่งที่ผมชอบในการเป็น professional ของพี่ดังเลยนะครับว่าก่อนพอขึ้นโชว์เสร็จจะมีอัดคลิปไว้แล้วมาดู replay ย้อนหลังนะฮะเพื่อที่จะไปปรับปรุงด้วยในโชว์ครั้งต่อไป
ครับ อ๋อ ครับ โอ้ โอ้สุดยอดจริงๆนะฮะ
นะครับอันนี้ชอบมากเลยนะฮะจะเห็นทุกครั้งเลย
ตอนคุณเต้นกังนำมีการอัดคลิปมาเพื่อปรับปรุงไหมฮะ
รีบอะไรที่มันเป็นคลิปหา delete ได้เร็วที่สุด ไม่อยากให้เห็นเลย
นะ
<laughs>
นะครับผมคราวนี้ครับอันดับที่2ของเรานะฮะโอ้โหต้องขอบอกเลยว่า
ครับ
ตกมานะฮะจากอันดับที่1แล้วคนไม่บอกผ่านของ POP นั่นเองครับ
โอ้โหนี่น่าเสียดายนะแต่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งเพลงที่กลับมานะครับหลังจากที่หายไปนานเลยนะฮะกับ POP นะครับครั้งนี้กลับมาก็ถือว่ากระแสดี
ครับ ถูกต้องครับผม
นะครับตอนนี้ก็หลายคนก็ขอมาเยอะเหมือนกัน
ใช่แล้วนะฮะไม่แน่อาจจะรักษาตำแหน่ง2นี้ไว้ได้นานๆก็ได้
ครับผม
ก็ถือว่าโอเคอยู่นะฮะกับความที่แบบยิ่งใหญ่ของศิลปินแต่ละคนครับ
มาถึงอันดับที่1ดีกว่านะครับต้องบอกว่าเป็นหนึ่งศิลปินนะฮะที่ไปร่วมซีโชว์กับเราด้วยที่ปราจีนบุรีนั่นเองครับ
ถูกต้องนะฮะแล้วก็ถือว่าเป็นหนึ่งศิลปินที่กระแสดีมาโดยตลอดไม่ว่าจะตั้งแต่ตอนแรกนะฮะที่เริ่มcover
นะฮะ
เพลงลงใน
อ๋อใช่
YouTube นะฮะกระแสก็ดีมีซิงเกิลเป็นของตัวเองนะฮะผ่านมาหลายซิงเกิลกระแสก็ดีมาโดยตลอดครับ
ครับ ถูกต้อง Room 39ฉันต้องคู่กับเธอครับนี
นะฮะสัป่ดาห์นี้ครับขึ้นอันดับที่ 1นั่นเองนะครับผมหลังจากที่อยู่มาถึง6สัปดาห์
โอ้โห
ถือว่าเขาเรียกอะไรอ่ะ ช้าๆได้พร้าเล่มงามอันนี้ใช่เลยสำหรับ
ช้าช้า แล้ว ช้าแบบมีอุปสรรคนิดหน่อยนะฮะไม่มีอะไรได้มาง่ายดายฮะมีขึ้นปุ๊บมีลงด้วยบางอาทิตย์นะฮะมีเห็นแอบลงมานิดหนึ่งแล้วก็ค่อยๆขึ้นไต่แล้วคราวนี้สูงเลย
ครับ ถูกต้องนะครับผมแต่ว่าอ่ะแชมป์ก็คือแชมป์อันดับ1ก็คืออันดับ1แล้วก็ถือว่ามาจากผลโหวตของชาว
แชมป์ก็คือแชมป์ครับ
Seed ทั่วทั้งประเทศด้วย
นะครับ
นะครับผมนะฮะไปฟังกันเลยนะฮะกับ3อันดับสุดท้ายของเราครับ
ดีเจอ้น The Barrier เผ่าพันธุ์นักล่าผู้ฝ่าทุกขวากหนามจนค้นพบพลังแห่งการปัดป้อง ดีเจบาร์ The Beats ผู้รอบรู้ทุกจังหวะดนตรีทั้งฮิปฮอป ป๊อป ร็อก น็อก นั่งแม้กระทั่ง จังหวะหัวใจคุณ
เราทุกคนมีพลังพิเศษในตัวเอง แค่ต้องค้นให้พบ
เอาละครับกลับมานะฮะอยู่ด้วยกันต่อเป็นชั่วโมงที่3นะฮะกับดีเจบาร์และก็ดีเจอ้นนั่นเองนะครับ
ครับผมอันนี้เป็นชั่วโมงของการที่จะอัปเดตนะฮะเพลงที่มาใหม่นะครับในรอบสัปดาห์นั่นเองครับ
ครับ ใช่แล้วนะเป็นเพลงที่น่าสนใจนะฮะและอยากแนะนำให้ฟังกันนะครับเริ่มกันเลยนะฮะมีเพลงของพี่แหนมรณเดชครับกับ
ครับผม
เชื่อในตัวฉันนั่นเองนะฮะอีกหนึ่งซิงเกิลเพราะๆนะฮะจากพี่แหนมครับ
เชื่อในตัวฉันขอให้มั่นใจ
นั่นมันเจสเตอร์
<laughs> นะฮะ
ผิด
ผิดนะอ่ะไม่หนึ่งซิงเกิลใหม่นะฮะที่เขาเพิ่งมาฝากกับเราเลยนะฮะกับพี่เอจิรากรนะครับกับตั้งใจ
ครับผมนะฮะเพลงนี้ก็ยังคงแต่งโดยพี่ฟองเบียร์นะครับผมแล้วก็เป็นเพลงที่ถือว่าพูดถึงความรักนี่แหละนะฮะแล้วก็
อ่า อืม อืม
เพลงที่แบบเกี่ยวกับอกหักนั่นเอง
อกหักนะฮะเป็นเพลงช้าๆด้วยนะครับที่สำคัญเลยนะเขาบอกว่าตอนอัดร้องเพลงนี้นะฮะ
ครับผม ครับ
ต้องถึงขนาดปิดไฟทำอารมณ์เพลงเลยทีเดียว
อ๋อ
นะครับเครื่องดนตรีนี่อัดสดทุกชิ้นด้วย
โอ
นะครับไม่ธรรม้ดาด้วยนะฮะยังไงเขาบอกเป็นเพลงที่พี่เอ๊ะจิรกรชอบมากที่สุดในอัลบั้มด้วย
มันถือว่าเป็นสปิริตของแบบว่าการบันทึกเสียงนะ
ครับผม
ถ้าสมมติว่าเพลงมันแบบดุดันร้อนแรงก็ต้องเผาสตูดิโอนะฮะแล้วก็ร้องไปด้วย
ผมว่าจะไม่มีอะไรจะกินแล้วแหละ
ถึงเวลาก็ หยิบฮาร์ดดิสก์แล้วก็วิ่งออกมาก่อนที่มันจะพังทลายลงมา
ฮาร์ดดิสก์นี่เต็มไปด้วยอะไรล่ะ
ไม่ใช่ดิอัดเพลงเนี่ยเฮ้ยแหมใครเขาจะมาปนกันในคอมที่เขาใช้อัดเพลงนะครับ
<laughs> เหรอ รักเท่าชีวิตเลยนะ พันทิปเนี่ยแหม
เก็บรูปการท่องเที่ยวดีๆไว้
เที่ยวแถวไหน
<laughs> บ้าแล้วนะฮะอันนี้ครับอีกหนึ่งเพลงนะฮะที่ถือว่าเป็นไฮไลท์มากๆนะครับผมก็คือการกลับมาของ
ครับ
Big Ass นั่นเองนะฮะพร้อมกับหนึ่งนักร้องใหม่ครับผม
อันนี้รู้สึกว่าพี่บาจะอยู่ด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่แล้วนะฮะได้สัมภาษณ์ได้เจอนะฮะนักร้องใหม่ชื่อคุณเจ๋ง
เจ๋ง
นะฮะหรือว่าให้เรียกเขาว่าเจ๋ง300
300 ทำไม
หน้าเขาเหมือนลีโอไนดัส
เห็นอยู่เหมือนกันนะฮะ
สปาร์ตันนั่นเองนะฮะหน้าคล้ายมากเลย
จะดูแบบคลาวๆหน่อยนะฮะดูทะมึนทะมึน
นะฮะก็ เรามีเสียงที่เป็นเอกลักษณ์แล้วเขาบอกว่ารูปแบบการทำงานของ
ครับ
Big Ass เนี่ยก็เปลี่ยนไปใช้ความรู้สึกมากขึ้นใช้แบบว่าเขาเรียกอะไรอะอารมณ์ของเพลงอารมณ์ของการแสดงอารมณ์ของแบบว่า sound ดนตรีกีตาร์
ครับผม
อัดสดๆเลยมีการแบบว่ามาแจมดนตรีด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับเหมือนกับว่าเหมือนสมัยที่แบบนักร้องใหม่ๆเขาทำ
ครับ
demo ด้วยกันอีกครั้งอะไรอย่างนี้นะครับผมนะฮะก็ต้องติดตามแล้วกันเพลงชื่อว่าแดนเนรมิตนะครับ
นะครับ ครับผมมาอีกหนึ่งเพลงด้วยนะฮะจาก DJ Tomo นะครับ World is Yours นะฮะ featuring กับ Silly B นะฮะทำไมต้องยิ้มด้วยจ๊ะ <laughs> and Mega ผี Make ผีเสื้อ Mega อะไรล่ะ
<laughs> ไม่กับบังนา
<laughs> นะฮะ อ่ะอันนี้นะเป็นซิงเกิลแรกด้วยนะฮะจากโปรเจกต์เดี่ยวนะครับของ DJ Tomo นะฮะ
ครับผม
หนึ่งในสมาชิกของวงฮิปฮอปยอดนิยมของญี่ปุ่นด้วยนะครับกับแนวเพลง Boom Button นะฮะที่ผมไม่ค่อยรู้จักเลย มันเขาบอกมันเป็นการผสมกันระหว่าง House กับ Reggae
ใช่แล้วฮะตอนนี้เขาก็ฮิตๆกันแหละเหมือนพวกเพลงพวกคริสบราวน์เพลงริฮันน่าเพลงบิยองเซ่อะไรอย่างเงี้ยครับเพลงของ
นะฮะ ครับ
MIA ก็เหมือนกันก็จะเป็นแบบว่าสไตล์แบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
ครับผม นะฮะซึ่งครั้งนี้นะฮะเป็นเนื้อหาเพลงก็น่าสนใจทีเดียว
ทำไมครับ
นะครับเป็นเพลงที่กล้าที่จะออกมาก้าวให้สนุกกับชีวิตนะครับคือเหมือนแบบ เหมือนเพลงออกแนวเด็กหนุ่มวัยรุ่นนะ ใช่ไหม
ผมก็โม้ไปงั้นแหละฮะอย่าไปใส่ใจกันรายละเอียดมากเลย
เอาผมตั้งใจนะเนี่ย
<laughs>
<laughs> นะอ่ะมีนี่เลยนะซิลิบีแล้วก็เม็กผีเสื้อด้วย2แรปเปอร์คู่หูนะมาร่วมแจมในเพลงนี้ด้วยนะครับ
ครับผมเดี๋ยวรอฟังนะฮะแล้วก็อีกหนึ่งเพลงนะฮะที่จะเปิดให้ฟังนะครับก็คือเพลงจากคิมฮยอนจุงนั่นเองครับ
เป็นซิงเกิลที่2แล้วนะฮะจาก EP เป็นภาษาญี่ปุ่นด้วยนะครับแล้วก็แน่นอนว่าใครที่ชอบเพลงนี้ขอเข้ามาเยอะแล้วกัน
ครับผมนะฮะไปฟังกันเลยครับชอนพอลนะฮะกับซิงเกิลใหม่ล่าสุดของเขานะฮะ Touch the Sky นั่นเองนะครับวันนี้เนี่ยยังคงเป็นซิงเกิลที่6นะครับที่ออกมาจากอัลบั้ม Tomahawk Technique ของเขาเองนั่นเองนะฮะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยดูทรงผมซะก่อนนะฮะเป็นทรง Tomahawk นะฮะสำหรับชอนพอลนะครับ
ครับ <laughs> เออ
ใครจะไปคิดนะในยุคหนึ่งเนี่ยชอนพอลดังมากนะฮะ
ครับ ดังมาก
คือเทียบเท่าในยุคนี้แล้วดังเท่าพิทบูฮะ
เออนะฮะในสมัยก่อนเลย
ใครจะไปคิดว่าวันหนึ่งนี่แบบเนาะคนเราก็จะมีการสับเปลี่ยนหมุนเวียนนะฮะพิทบูกลายเป็นดังแล้วก็ชอนพอลเนี่ยก็ออกซิงเกิลออกมาแล้วก็คนก็อาจจะแบบก็ชอบอยู่แต่ไม่ได้ดังเปรี้ยงป้างถึงขั้นขึ้นบิลบอร์ดเหมือนแต่ก่อนอะไรอย่างนี้
อืม ก็ชอบอยู่ อืม ครับผมสมัยก่อนนี่จะเป็นที่ผมจำได้ตอนเด็กๆเลย
นะฮะ ครับ
ต้องพูดเด็กๆเลย
ทำไมฮะอ้น
นะฮะสมัยแต่ผมชอบ
Shake that thing miss
เอ อ
gonna
นั่นแหละแล้วยังมี Like Glue
อะไรนะ
Where do they care what people say I don't watch what they want to do อะไรเนี่ย
อะไรของเราร้องภาษาอะไรกันฮะ
คือสำเนียงเขาอ่ะ
เขาเป็นจาไมกันไง
จะเป็นเอกลักษณ์ใช่นะฮะ
นะฮะอะไรอย่างเงี้ยเขาจะแบบว่ามีแบบเป็นสไตล์ในยุคนั้นก็ dancehall กำลังมา
อ่า
ใช่ไหมพวกแบบว่า Beenie Man อะไร Elephant Man อะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็จะแบบว่าก็จะได้รับความนิยมตอนนี้ก็กลายเป็นยุคของแบบว่า
อืม
Puerto Rican อะไรเงี้ยนะฮะของพิทบูอะไรแบบนี้ไปนะครับ
เออ ครับผม อ่ะมาถึงอีกหนึ่งเพลงด้วยนะฮะเป็นซิงเกิลจาก Music Rexosis ของเรานะฮะดาวดินจาก Shameless นั่นเองครับอันนี้ขอตบมือให้เลย
อ่า
นะครับซึ่งถือว่าเป็น หนึ่งวงดนตรีนะฮะเป็นแนวฟังร็อกด้วยนะฮะอันนี้คร่ำหวอดในวงการดนตรีมานาน
ครับ อืม
นะครับมีการเล่นดนตรีมามากกว่าถึง6ปีด้วยกันนะฮะ
ครับ
จนมาได้รู้จักกับพี่ป่วย P2 Worship นะฮะที่คอยสนับสนุนแล้วก็ผลักดันในการทำเพลงต่อไปด้วย
ครับ นะฮะก็มาเป็นซิงเกิลให้เราได้ฟังกัน
นะครับ อ่า
ก่อนหน้านั้นครับมีซินซิงคูล่ากับเรื่องจริงนะฮะเพลงอีกหนึ่งเพลงครับที่ประกอบ เช้าวันเสาร์ถึง
ครับ
คืนวันเสาร์ถึงเช้าวันจันทร์
คือวันเสาร์ถึง
นะฮะหนังของคุณแดนวรเวชนั่นเองและยังมีวีวิวครับกับซิงเกิลที่2ของเขานะฮะเพลงช้ากับ Girlfriend นั่นเองนะครับผมนะเพิ่งมาเยี่ยมคลื่นของเราไปด้วยครับ
<laughs> ครับผม อืม เหรอผมไม่มา
ทำไมอยากเจอเหรอฮะวีวิวเนี่ยผู้ชายนะคุณเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าคุณโอร์
<laughs> อยากเห็น อยากเห็น
อ๋อนะฮะ
นะฮะอ่ะ
มีซิงเกิลจากพี่ไอนะฮะกับฉันจะดูแลเธอได้ดีกว่าที่ผ่านมาและก็ยังมีถนอมสีด้วยนะฮะอีกหนึ่งเพลงจาก
ครับ ครับผม
Music Rex So C ของเราครับ
เป็นการรวมตัวกันนะฮะจากเด็กชมรมดนตรีระดับมัธยมนะครับแล้วก็มีการเล่นดนตรีจากกลางคืนนะฮะพวกส่วนใหญ่ที่เล่นกลางคืนเนี่ยอย่างแรกเลยต้องยอมรับว่าเขาเก่งจริงๆ
ใช่แล้วนะฮะแบ่งเป็น2อย่างนะพูดจริงๆคนเล่นกลางคืนเนี่ยถ้าแบบว่าพัฒนาทักษะต่างๆได้เก่งเพราะมีการฝึกซ้อมเข้าขาแล้วก็ดนตรีนะจะแม่นแต่ว่าถ้าแบบเล่นแบบเล่นตามเล่น
นะครับ อืม ครับ เก่ง เออ ครับ
cover อย่างเดียวเนี่ย
อืม
อาจจะส่งผลให้แบบว่าไม่เกิดความเป็นแบบ original เกิดขึ้นก็ได้
อ่า
อาจจะโดนกลืนฝีมือเข้าไปอะไรอย่างนี้นะฮะก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ
อืมถูกต้องนะครับ อ่ะยังไงก็ตามนะครับชั่วโมงหน้ายังคงอยู่พวกเราสองคนแน่นอนนะฮะดีเจโอแล้วก็ดีเจบาร์นะครับอยากฟังเพลงอะไรเพิ่มเติม4111975นะครับส่งเข้ามาได้เลยครับ
ส่งมาเลยครับ
ดีเจอ้น The Barrier เผ่าพันธุ์นักล่าผู้ฝ่าทุกขวากหนามจนค้นพบพลังแห่งการปัดป้อง ดีเจบาร์ The Beats ผู้รอบรู้ทุกจังหวะดนตรีทั้งฮิปฮอป ป๊อป ร็อก น็อก นั่งแม้กระทั่ง จังหวะหัวใจคุณ
เราทุกคนมีพลังพิเศษในตัวเอง แค่ต้องค้นให้พบ
ชั่วโมงสุดท้ายแล้ว
กลับมาแล้วนะฮะเย้ชั่วโมงสุดท้ายแล้วนะฮะของเราสองคนเลยดีเจอ้นแล้วก็ดีเจบาร์ครับ
ใช่แล้วนะครับผมนะชั่วโมงนี้ครับผมเราก็เลือกเพลงมาจาก SMS ที่คุณส่งเข้ามานะฮะที่
อืม
4111975 นะครับและอย่าลืมนะครับว่าสามารถทักทายเราได้นะฮะผ่านทาง Facebook ของเรานะฮะที่ facebook.com/imc แล้วก็เว็บไซต์ของเรากับ
ครับผม
seedmcot.com นั่นเองนะครับ
นะฮะต้องบอกไว้ก่อนนะครับซีโชว์ของเราเพิ่งจบไปแสดงว่าก็ต้องมีอีกหนึ่งเดือนหน้านั่นเองนะฮะเริ่มต้นใหม่นะครับแต่ว่าตอนนี้นะฮะเดินทางมาสู่ช่วงตอนท้ายปี
ครับ ครับ
นะฮะก็ถือเป็นช่วงเทศกาลท่องเที่ยวนะฮะ
อืม
ดีเจบาสของเรามีได้ plan ไปที่ไหนบ้างหรือเปล่าฮะ
ไม่มีตังค์ฮะอ้
นั่นไง
นคิดว่าผมเพิ่งกลับจากญี่ปุ่นไปอิตาลีแล้วคุณคิดว่าผมจะไม่มีหนี้สินท่วมหัวแล้วฮะ
โอ้โห
แทบจะขายอวัยวะภายในอยู่แล้วฮะตอนนี้
<laughs> เออจะกลายเป็นจีนแล้วเนี่ยเออนะฮะ
<laughs> ไม่มีจริงๆไม่มีจริงๆก็อยากไปหลายอย่างแต่ว่าตอนนี้คิดว่าเก็บตังค์ส่งพ่อแม่ไปเที่ยวดีกว่า
อืม โอ้โหชัดเลยนะฮะ
เออนะฮะ
เป็นรูปที่น่ารักมาก
<laughs> ยอมจนเพื่อพ่อแม่
นะครับ เอ
อ่ะ
ออ่ะแต่ว่าพูดถึงจีนเมื่อกี้ไปแล้วนะฮะ
ครับทำไมครับ
จีนนี่สังเกตว่าจะมีข่าวแปลกๆตลอด
อืม
แปลกๆมากๆอย่างล่าสุดเลย
ครับ
นะฮะพูดถึงเรื่องเรียกว่าเป็นหมอแผนโบราณ
ครับ
นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ากลัวเหมือนกันของไทยเราก็มีนะ
อืมแต่ว่าจะไม่ได้มาแต่แนวหมอถ้าแบบว่าเป็นเขาเรียกนะเป็นภัยอย่างที่คุณอ้นจะพูดนะจริงๆก็แบบมาในแนวแบบสถานเสริมความงามอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเหมือนกับแบบว่าพวกเคล็ดลับหน้าใสนะฮะทำไมฮะ
เออ อ่า นะครับ เออ อ่าแต่ว่านี้นะฮะที่จีนนะครับซึ่งโดยส่วนใหญ่คนจีนเนี่ยอย่างแรกคือเขาจะค่อนข้างจะเชื่อมั่นในเรื่องของแพทย์แผนโบราณของเขา
อืม
ในแผนจีนของเขาเออนะฮะ
ใช่สมุนไพรอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่แล้วมีเด็กคนหนึ่งมีเรื่องเล่าเขาบอกว่าเป็นเด็กอายุประมาณ18ปี
ครับ
นะฮะเป็นหญิงสาวนั่นเองนะฮะเขาก็ถือซะว่าเป็นช่วงเอ็กโซ บัตอ้นแล้วกัน
ผิดเวลาแล้วไงต่ออ่ะ
เอออ่ะเขาคือเขามีปัญหาเกี่ยวเรื่อง เรียกว่าอวัยวะ บางเขาจุดซ่อนเร้นละกัน
ครับ เรื่องแบบเกี่ยวกับการขับของเสียอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเหมือนกับแบบว่าเป็นเรื่องของแบบว่าประจำเดือนที่มาผิดปกติอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วไงต่อฮะ
นะครับ เออนะฮะ อืม นะครับ เขาก็เลยไปหาหมอที่นี่เลยนะฮะจัดแจงทุกอย่างนะฮะค่ายาไปประมาณ9,000กว่าบาท
อืม อืม
นะครับแล้วเขาก็มีการตรวจสุขภาพด้วยข้างในเขาบอกว่าอาจจะต้องมีการ มาเช็คใหม่มีเป็นโรคร้ายแรงด้วย
อ่า
มีนัดนอกรอบด้วยนะ
เหรอ
มาตรวจอะไรอย่างนี้ด้วย
ครับ
นะครับสุดท้ายก็เสร็จเลยนะฮะ
นั่นไงนะฮะถูกเอารัดเอาเปรียบเลยนะครับผมเนี่ยก็ต้องระวังด้วยละกันเล่าให้เป็นอุทาหรณ์เพราะว่า
ถูกต้อง ครับผม
บางทีผมว่าคนเราเดี๋ยวนี้มันเหมือนกับอยากสวยอยากหล่อโดยบางทีไม่ค่อยได้คิดเหมือนกันคือกรณีเนี้ยเขาป่วยและถูกเอาเปรียบแต่ว่าเห็นหลายเคสที่เมืองไทยเนี่ยจะเป็นแบบว่าเคล็ดลับหน้าใสอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบว่าเหมือนเป็นแบบวิตามินพิเศษอะไรเงี้ยแล้วก็หลอกล่อพาไปทำมิดีมิร้าย
อ่า อืมอืม เขาป่วย เออ อ่า
ซึ่งก็ต้องแบบว่าต้องระวังด้วยเพราะว่าบางคนแบบว่าอยากอะทุกวันนี้เนาะอยากจมูกโด่งเดี๋ยวก็ไปฉีดจมูกมีแบบมีหลายวิธีในการแบบเสริมสวยจนบางทีมันทำให้เราแบบตกเป็นเหยื่อของคนที่แบบว่ามาเอาเปรียบหรือว่ามาทำร้ายเราเนาะ
ครับ อยากสวย เออ เออถือว่าเป็นช่องทางที่เขาอยากจะ
ใช่
ทำร้ายเรา
ครับกว่าอ้นจะมาถึงวันนี้ได้เนี่ยอ้นก็เคยผ่านคุณหมอผู้ชายมาหลายคนแล้วเหมือนกัน
นะฮะ ครับ ว้าย บอกเขาทำไมอ่ะ
<laughs>
เดี๋ยวเขารู้กันหมด แหม
นะอ่ะเอามาเล่าให้ฟังกันแล้วกันนะถึงแม้จะตบอกขำๆก็ตามนะฮะ
นะฮะ ครับ เออนะฮะ
ครับผม
อ่ะพูดถึงเพลงดีกว่านะฮะ ตอนนี้มีหลายเพลงรอคุณอยู่เลยนะ มีหนึ่งผลงานจากไมค์ด้วยนะฮะกับรักล้นใจนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับ รอคุณอยู่แล้วกับ ETC ใครนิยามครับ
เลงก้านะครับกับ The Show นะครับแล้วก็ก่อนหน้านั้นมีใกล้แค่ไหนคือใกล้ไกลแค่ไหนคือใกล้นะฮะขออภัยนะฮะของ Getsunova นั่นเองครับ
ครับผมนะฮะยังมีหนึ่งเพลงด้วยนะฮะกับ Greasy Cafe นะครับประโยคบอกเล่านะฮะเป็นเพลงประกอบภาพยนตร์นะฮะชัมบาร่านั่นเอง
ครับ ใช่แล้วนะฮะชัมบาร่าจริงๆดังมากนะคุณรู้จักมาตั้งแต่เด็กไหมครับ
ฮะ
ชัมบาร่าเฮชาร่า
หืม
คุณไม่ทันเพลงดราก้อนบอลเลยอ้น อ้นออกไปนอกห้องเดี๋ยวนี้
<laughs> เมื่อกี้ทำตาแป๋วเลยนะ <laughs> เอออ่ะเป็นหนึ่งเพลงอัน
อ่ะ ครับ
นี้คือหนึ่งเพลงอาจจะเป็นสมัยก่อน
ทำไมฮะ
ที่พี่ได้ยิน
ไม่ต้องแล้วเลิกเหอะปล่อยไปเถอะมุกนั้นน่ะ
อันนั่นนั่นนั่นน่ะนะครับ
นะฮะก็อยากดูนะ ชัมบาร่ามีสองเรื่องที่น่าติดตามดูมีชัมบาร่าใช่ไหม
อ่า
ที่เป็นหนังของคุณซันนี่
ครับ
สุวรรณเมธานนท์นะฮะแล้วก็มี
คุณนันดา
ใครนะอนันดาเอเวอริงแฮม
ครับผม
นะครับแล้วก็ไปจับถ่ายแบบทุงทิเบตอะไรเงี้ยผมว่า
ครับ
ด้วยวิวด้วยแต่คือจริงๆเอาถ้าบอกแบบแย่ๆนะ
อ่า
หนังไทยบางทีอ่ะเชื่อตัวอย่างไม่ได้
เออ
มันตัดต่อมาดีแล้วพอมาจึงปุ๊บแล้วบทเบิดหรือว่าการแบบเรียงลำดับภาพอะไรเงี้ยมันจะมีปัญหาที่หลังเสมอ
ครับ อืมมันคือการเหมือนแบบว่าเราพยายามทำภาพให้มันดู
ใช่ไหมแต่ว่า
present ให้มันสวย
เอาเป็นว่าชัมบาร่าแค่เห็นตัวอย่างหนังอยากดูมากจริงๆ
เออ ครับผม
อีกอันนึงคือเท็ด ที่เป็นเรื่องราวของมาร์ควอลเบิร์กครับที่เพิ่งบวชแล้วสึกไงก็เลยเรียกว่าเท็ด
อ่า อ่า
แก้ด้วยดี
นั่นทิศฮะทิศ
ทิศ โอ้คิดยากว่ะ
โอนไม่ไหวกลับบ้านนอนดีกว่านะฮะวันนี้ขอบคุณทุกการติดตามนะฮะที่อยู่กับเรา2คนนะฮะชั่วโมงหน้าอยู่ต่อกับเสียงเมื่อกี้เสียงช้างเสียงดีเจพระสินนั่นเอง
<laughs> เอ อ อ่ะ ครับผมนะฮะตอนนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ
นะฮะ สวัสดีครับ